เอาหัว เออ ถือจานแล้ว ถือจานแล้ว สวัสดีค่ะ ยายมื้อนี้ยายดวง Channel มาอีกแล้ว มื้อนี้ก็สิมากินข้าวเช้ากับย่างอึ่งนะคะพี่น้อง นี่ อึ่งย่าง หอมๆ เหลืองๆ เนี่ย อึ่ง ฝนตก เขาเจ้าเลยไปเอาอึ่ง เขาเจ้าเอาอึ่งมาขายก็เลยซื้อ 100 เด้อนี่อึ่งเนี่ย 100 ได้จักโตนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดโต 100 พี่น้อง <laughs> สิมากินย่างอึ่งมื้อนี้ ย่างอึ่งกับข้าวเหนียว กับแจ่ว กับแจ่ว กับข้าวเหนียว มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน มื้อนี้ยายดวง Channel มากินย่างอึ่งยั่วๆ ให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้ พี่น้องเคยกินบ่น้อ ผู้ใดเคยกินอึ่งน้อ ผู้ใดบ่เคยกินแหน่ มาเด้อ มาลองชิมกับยายดวงมื้อนี้ ยายดวงสิกินย่างอึ่ง ฮ้อนๆ อยู่พี่น้อง โอ้ย ฮ้อน อึ่งแม่ไข่เด้นี่ อันนี้คืออึ่งตัวแม่ มันไข่มันเต็มท้องอยู่ อึ่งแม่ไข่ อันนี้คือตัวผู้นี่ ตัวน้อยๆ ตัวน้อยๆ เอาแม่สาวมากินนำกัน มากินย่างอึ่ง เห็นบ่ ไข่มันนี่ ไข่มันนี่ ไข่เต็มท้อง ไข่ดำๆ สิออกมันๆ หอมๆ พี่น้อง กับแจ่ว แจ่วส้ม มากินนำกัน แซ่บแซ่บ ปีละเทื่อ ฝนตกเทื่อแรกนี่มันสิออก แต่ว่าตกต่อไปมันสิเบิด มันสิบ่มี กินปีละเทื่อพี่น้อง มัน
ลูกน้องก็บ่มาได้กินผู้เดียว
<laughs> เป็นอึ่ง ย่างอึ่ง
ลูกน้องก็บ่มาก็เลยได้กินผู้เดียว
อึ่งแม่ไข่ แซ่บแซ่บ
เป็นสาวแล้
มาเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บหอม ฝีมือยายสำย่างให้ น้องสาวย่างให้
ผู้ใดท่านได้กินบ่
ฮะ
ปีนี้ผู้ใดท่านได้กิน
<laughs> ปีนี้คาดว่า บ้านบ่ค่อยได้กินรุ่นหมู่เด้อพี่น้อง เพราะว่าฝนเพิ่งตก หม้องอื่นเขาเจ้าฝนตกหลายแล้วเขาเจ้าก็สิได้กินก่อนแล้วล่ะมั้ง บ้านช่างพังนี่เพิ่งตกเพิ่งจะได้กิน จึงแม่ไข่มีแต่ไข่เต็มท้อง ผู้ซอยมื้อนี้บ่ทันแล้วเวียกอยู่ไสบ่เห็นจักคน มีแต่ยายสำลุกมาย่างอึ่งให้
ผู้ซอยไปหน้าเบิดแล้วคน
เพิ่งพี่น้อง ไข่เต็มท้องเลยย่างแล้ว เหลืองเป็นตาแซ่บบ่ หมู่เจ้าเคยกินบ่ มากินนำข้อย แซ่บหลายมัน ย่างใหม่ๆร้อนๆอยู่ มันกับข้าวเหนียวร้อนๆแซ่บหลาย ข้าวเหนียวก็นึ่งใหม่ๆร้อนๆอึ่งก็ย่างใหม่ๆร้อนๆ
สู้ข้าวเหนียวแล้วข้าวเหนียวจริงๆ
<laughs> ข้าวเหนียวสุกๆอ่อนๆกินแซ่บๆกับย่างอึ่งใหม่ๆ ตัวนี้แฮ่งไข่ใหญ่หลายพี่น้องพุ่นน่ะเต็มท้อง มีแต่ไข่ เนี่ย มีแต่ไข่เต็มท้องอยู่ โอ้ยร้อนร้อน <laughs> ร้อนหลาย มาเด้อค่ะมากินนำกันเด้อ พี่น้องเอ้ยถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ
ให้กินที่แรก
ยายดวง ยายดวง Channel
ไม่เถียงไม่กิน แบบนี้ว่าอร่อยเอาอีกนะ
ยายดวง Channel มื้อนี้มากินอึ่งย่างอ่างพี่น้อง คนที่เป็นโรคเกาต์โรคหยังเขาเจ้าบ่ให้กินเด้ แต่ว่ายายดวงจักเป็นบ่เป็นบ่รู้ แซ่บหลาย มื้อนี้กินข้าวได้หลายเพราะว่าแซ่บ กินตัวเดียวก็อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย มันตัวใหญ่
ต้มมันนั่นไว้ใช่ไหมคะ ต้มน้ำก๋วยเตี๋ยว แค่หัวหน่อยเอา
เดี๋ยว มันหลายไข่มัน กินไข่มันเหลนมันหลาย อิ่มอิ่มหลาย อิ่มหลายพี่น้อง <laughs> ตัวที่สองคือสิบ่เบิดละอิ่มหลายตัวแรกเบิดไปแล้ว ยายดวงอิ่มหลาย คืออยากมาหลายมื้อแล้ว ได้สมใจมื้อนี้อันเขาเจ้ามาขายพอดี ก็เลยซื้อบอกยายสามมาย่างอึ่งให้แหน่อยาก
อันดาทำอะไรอันดา จ้า เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> แซ่บหลายแซ่บหลายจนเลียมือ
เออเดี๋ยว
อิ่มแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายดวงด้วยเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ